มีเด็กคนหนึ่งอ่ะเสียงเหมือนนภัทรเลยแปลว่าอะไรแปลว่านภัทไม่ใช่ไม่ใช่นภัทความตัวมาใคใช่ก็ได้หรือไม่ใช่ก็ได <in> ไม่แน่ไม่แน่สายลับนภัทรมันมีมันมีเทนนีมไงแบบว่าเขาทำสารคดีสัตว์โลกใช่ป่ะแล้วเขาจะทำเออกล้องมันจะเป็นแบบสัตว์โลกอ่ะทำให้หน้าตาเหมือนสัตว์โลกเขาเพิเรียกว่าสัตว์สายลับ ้ยพี่ครับมีนกคุยถ่าทางุาก็แข็นกส,าย,า,ยา,สายลับโค้งแอ็งไปเอาไปเอาดีไหเดงงี้ คนจัโอ oh. ้ยปอี๊ีฟูดดีฟูดดโก้โก้ซีฟูดซีฟูดอะไรวะเดี๋ยวอะไรคือซีฟูดมนมนรรเด็ฟิเดฟิเฮ้

Link of ตาย fine. 10 seconds left larry is <laughs> here defenders <laughs> win nhiêu tên đấy nhỉ 80 one enemy remains. <laughs> <laughs>